อยากสนุกตื่นเต้นเร้าใจ ครบทุกความมันในที่เดียว สามารถแอดไลน์ได้ที่ แอท พี เค สองสี่ อย่าลืม แอท พี เค สองสี่
มาร์กินโญสเจ็บเอ็นร้อยหวายพลาดรับมือกับแรง ปากหลังวัยยี่สิบเก้าได้รับบาดเจ็บอีกครั้งแม้เพิ่งมีชื่อเดินทางไปสเปนร่วมกับ PSG ที่บุกชนะเรอัลโซเซดัด สองศูนย์ ถึงแชมเปี้ยนส์ลีกเมื่อวันอังคารที่ผ่านมา นักรับบราซิเลียนไม่ได้ลงสนามในเกมดังกล่าวล่าสุด PSG เผยมาร์กินโญสมีปัญหาเพิ่มเติมบริเวณเอ็นร้อยหวายทำให้จะพลาดเกมลีกเอิงวันอาทิตย์นี้ ถือเป็นปัญหาล่าสุดที่เล่นงานกัปตันทีม PSG โดยนักเตะมีสภาพร่างกายไม่สมบูรณ์ตั้งแต่เกมชนะนองเมื่อกลางเดือนที่ผ่านมา ทั้งนี้ PSG ไม่ได้แจ้งกรอบเวลาที่ชัดเจนแต่สื่อฝรั่งเศสเชื่อว่าสโมสรดังลีกเอิงจะประเมินอาการมาร์กินโญสแบบวันต่อวัน นัดต่อไป PSG มีคิวปะทะนีซในศึกเฟรนช์คัพวันพุธหน้า ถือเป็นปัญหาในแนวรับที่จะขาดกำลังสำคัญอีกครั้งโดยก่อนหน้านี้มีการสกินยาและเพรสเนลคิมเพมเบ้เข้ารายชื่อเจ็บอยู่ก่อนแล้วนอกจากนั้นมาโก อาเซนซิโอ นายรุกสเปนก็เป็นอีกคนที่จะพลาดรับมือกับแรง สำหรับมาร์กินโญสลงสนามในซีซั่นนี้ทั้งหมด ยี่สิบหก นัดจากทุกรายการ แมนยูไนเต็ดจับตาสถานการณ์ของชองแคร์โตริโบอย่างใกล้ชิด หลังเกมลีกเออเมื่อวานนี้ที่เจ้าตัวต่อปากต่อคำกับแฟนบอลเมื่อสิ้นเสียงนกหวีด รายงานจาก Amazon Prime Sport บอกว่าเดิมทีกองหลังวัยยี่สิบสี่คือ shortlist ของปีศาจแดงอยู่แล้วซึ่งการที่ Ineos Sport ซึ่งขับเคลื่อนอินซีริเวล่าแต่แรกได้เข้ามาบริหารในโอลด์แทรฟฟอร์ดเพิ่มเติมก็ยิ่งทวีโอกาสซื้อขายระหว่างกันง่ายขึ้นไปอีก ประเด็นดังกล่าวแน่นอนสร้างความกังวลให้กับแฟนบอลนีซเกรงจะต้องเสียปะการังตัวหลักออกไปในช่วงซัมเมอร์ สองพันยี่สิบสี่ จนโฟกัสผลงานแคลร์โตดิโบเป็นพิเศษ แต่ปรากฏว่าเกมที่อาเลียริเวล่าเกิดพ่ายกับมองเปริเยทีมหนีโซนตกชั้นคาบ้านทั้งที่ตัวเองอยู่อันดับห้าลุ้นโควต้ายุโรปก็ไม่แปลกใจที่กองเชียร์หลังอัฒจันทร์โกจะเดือดดาล แล้วปะทะคารมกันจนได้เมื่อผู้ตัดสินเป่าจบแมตช์ผลออกมานี้แพ้ซึ่งตามธรรมเนียมกลุ่มนักเตะต้องเดินไปขอบคุณแฟนบอลที่เข้ามาให้กำลังใจ แต่เมื่อวานนี้หนึ่งในแกนนำตะโกนด่าช่องจากบนอัฒจันทร์ว่า ถ้ามึงไม่มีความสุขก็ออกจากสโมสรนี้ไปเลย แน่นอนว่าชองแคร์โตเรโบตะบะแตกฮึดฮัดจะขึ้นไปเอาเรื่องแฟนบอลคนดังกล่าว เดือดร้อนให้ทีมเมทต้องรั้งตัวแล้วลากเข้าล็อกเกอร์รูมเพื่อให้ดิ่งกลับบ้านทันที ผลงานของนีซช่วงนี้ก็สมควรโดนด่าเพราะแพ้ สี่จากห้า เกมหลังสุด อดีตเซนเตอร์แบ็กบาร์เซโลนายังมีสัญญากับนีซถึงเดือนมิถุนายน สองพันยี่สิบเจ็ด ราคาประเมินอยู่ที่ สามสิบ ล้านปอนด์ มิเกล เมริโน มิดฟิลด์วัย ยี่สิบเจ็ด ของเรอัลโซเซดัดกำลังเนื้อหอม หลังตกเป็นเป้าหมายของหลายสโมสรโดยเฉพาะยักษ์ใหญ่อิตาลีทั้งมิลานและยูเวนตุส กาเซตตาเดลโลสปอร์ตสื่ออิตาเลียนรายงานเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมาว่าเอซีมิลานเป็นอีกหนึ่งสโมสรที่สนใจเซ็นสัญญากับมิดฟิลด์วัย ยี่สิบเจ็ด ของเรอัลโซเซดัดในซัมเมอร์นี้เช่นเดียวกับยูเว่ที่ติดตามดูฟอร์มของนักเตะอย่างต่อเนื่อง ตามรายงานระบุว่ามิลานพร้อมร่วมวงแย่งตัวในซัมเมอร์นี้เช่นเดียวกับยูเว่ที่มีข่าวว่าติดตามดูฟอร์มนักเตะมาโดยตลอดรวมถึงทีมในพรีเมียร์ลีกอย่างแมนซิตี้ที่มองมิดฟิลด์รายนี้เป็นหนึ่งในทางเลือกเซ็นสัญญาเช่นกัน ปัจจุบันโมเรโนอยู่ภายใต้สัญญาจนถึงซัมเมอร์ สองพันยี่สิบห้า มีค่าฉีกสัญญา หกสิบ ล้านยูโร โดยมีรายงานว่าเรอัลโซเซดัดเตรียมเจรจาอนาคตกับนักเตะหากไม่มีข้อสรุปเกี่ยวกับการขยายสัญญาเกิดขึ้นก็เป็นไปได้ที่ทีมดังแคว้นบาสจะปล่อยให้ย้ายสังกัดในช่วงหน้าร้อนนี้เช่นกัน